แดดเปรี้ยงนะครับ แดดเปรี้ยงในเมืองโอซาก้านะครับตอนเช้าๆก็ยัง ออกมาทานข้าวครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เมืองโอซาก้านะครับ คนยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ นักท่องเที่ยวยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ รายงานข่าวจากบ้านเดอะซัน109อยู่เบื้องหลังนะครับอยู่เบื้องหลัง ตรงพากินข้าวนะครับ ตรงเป็นไกด์ <laughs> ดูนะครับ คนยังแน่นเลยครับที่เมืองโอซาก้านะครับ เมืองเขาสวยงามมากนะครับ ร้านอาหารก็จะเต็มค่อนข้างทุกร้านนะครับต้องจองก่อนส่วนมากจะจองก่อน โอซาก้า มา เดินต่อครับเดินต่อนี่กลางวันนะฮะ อยู่นี่ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะครับ รายงานข่าวจากบาสเดซัน109ณเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ไม่ได้โม้
That smells good again. All those like.